ไม่ได้เต็นท์ครับ ตก หนาวมากฝนตก สวัสดี ครับบรรยากาศรอบๆหลังแปครับ แถวเมืองเลย เขาเรียกภูหลังแปบ่ แถวอุทยานภูกระแต เมื่อวานไปขี่ข้ามเขาลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหฝนตกหนาวมาก แล้วก็ถนนลื่น นี่ครับโฮมสเตย์ ที่ชาว ทริปอำเภอใจมาใช้ ที่พักพิงครับโฮมสเตย์ นะครับที่นอนง่ายๆครับ อากาศหนาวมากน่าจะประมาณสิบห้าองศาได้มั้งนะ
โอ้ว่า ไอ้ทางนู้นหมอกเต็มที่เลยว่ะ
ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
วิวสวยวิวสวย จอดที่เซเว่นอยู่ไหนว่าเนี่ยน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ
อยู่วังกวางคือเก่า
บ้านบ้านสามแยก
บ้านสามแยก
นี่บ้านสามแยก
ข้างหลังเขาคืออย่าง
น้ำหนาว
ข้างหลังเขาอ่ะ
หมอก
ข้างหลังอะเป็นภูกระดึง
น้ำหนาวอย่างน้อหมอก
ภูกระดึง
ครับมันมองไม่เห็นแล้วหมอก
แม่นบ่มีแต่หมอกปูดึงบ่
หมอก
อ๋อ
หมอกมาเป็นหย่อยๆเลย
เป็นภูกระดึงไอไอหมอกกำลังมาครับ
เมฆเมฆเมฆเลยแหละ
ไอหมอกไอเมฆ
ครับโชว์เสื้อกันหนาวพี่หน่อยครับเสื้อกันหนาว
อ๋อเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
รุ่น limited เท่าไหร่ครับพี่แสนอะไรนะ
ตัวนี้เหรอ
แสนแปด
แสนแปด
สิบสองตัวยี่สิบ
อ๋อ ยี่ยี่สิบตังค์ยี่สิบบาท เหรอ
โอ้แต่ช่วยชีวิตได้นะครับเนี่ย
โอ้เป็นรุ่น limited limited ครับ
ช่วยชีวิตได้เลย
โอ้ดูแกง ไอกำลังมา สวยมาก อุณหภูมิประมาณสิบหกองศาครับตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที วันนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ยยี่สิบเอ็ดครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายไว้นะพี่ มันพิงก็ล้มที่ซ้าย แกไปเฉแล้วแกไปเฉแล้วเนี่ย เกียร์หนึ่งบางทีมันเร็วไป เร็วเนี่ย เร็วเอาไปอยู่แล้วเอาไปอยู่แล้ว
เนินนะครับ อัดเนินสูงยาวนะครับ ถึงไปแล้ว โจบอก กูขึ้นกูไม่ไปเท่าไหร่กูกูทำใจอันลงนี่แหละก่อน
ใช้บ่อยใช้ไว้นะ ใช้ไว้ใช้ไว้ เอาผู้แข็งแรงเอาไปขึ้นไปก้อนแล้วก็ มาดักซอยกันอยู่ตรงกลางนี่แหละ
ไปไปเจ้าแข็งแรงอ่ะ
โอ้ย
ผมเสียวตอนลงมากกว่าตอนขึ้นอีกผมไม่กลัวผมไม่กลัวทางขึ้นผมกลัวทางลง
ขึ้นนั่นก็ทิมแล้วกันแล้วนะครับ
อืมขึ้นมัน อาศัยเครื่องอันนี้ลงนี่โอ้โหหลายอย่างจัด
เนินรับแขกเนินรับแขก เนินรับแขก
JoeRanger ครับ JoeRanger ไปแล้ว
ต่อเนื่องเลย
เนินรับแขกครับ เบิร์ดเบิร์ด ให้เร็วให้เร็วเข้าล่างเข้าล่างรอบได้รอบได้ เนินรับแขก <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรพี่โหด
รถอีปิงปืนคอก็แตก อืมคอแหวกเลย
มันตึงตังตึงตังเลยฮะ
ใช่ โช้คไม่ได้เลย
เบียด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 
โช้คต้องกลับไปเซ็ตใหม่ โอ้เรามาแค่นี้เองกันนั่นทางดำ
ใช่
โอ้ โอ้ ต้องอันไว้เลยเหมือนต้องมวยอ่ะ
เบียดครับเบียดครับเบียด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  <laughs> คาวาสองร้อยห้าสิบครับ
โอ้เสียงขึ้นนิ่มเลยวะเสียงนี้
รอบรอบเล่นรอบครับเล่นรอบ เล่นรอบ
มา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 เลยมาอย่าหยุด
เฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยสุดยอดมามาตัวครับมามา
เอ้ยตั้งใจมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ผานี้สวยมากเลย ไม่รู้เขาเรียกผาอะไร
ว่าจะว่าจะใส่ดินข้างๆแม่งอ่อนใช่ไหมอ่อนมันขาเลย
มองมองไอ้นู่นไว้อย่าไปมองทางนี้มองทางนั้นแปะแปะเลยแปะไปเลย แปะไปแยมแปะไปไป ตามไป
โอ้
เดี๋ยว
ครับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ทริปอำเภอใจ สามร้อยเลย ไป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 โอ้ ยอด เจ็ดเอ็มครับสี่ร้อยห้าสิบครับเจ็ดแสนครับ จุดชมวิวลอยฟ้าสวยครับ เลย ประเทศสยามสวยงาม อากาศเย็นมาก คืนนี้จะไปนอนที่ยอดดอยนะครับ เส้นทางนะครับที่มาครับ สวยเลยครับ ทางโลก ที่นี้ประเทศสยามครับสวยงามสุด ที่เลยครับ ตรงนี้ที่ประเทศสยามครับจังหวัดเลย สวยงามมากทริปนี้เป็นทริปอำเภอใจนะครับ โอ้มาที่เลยนะครับมาบ้านเบสครับ ทริปนี้ประทับใจมาก บรรยากาศโอเคเลยฝนตกมี สายหมอกจากฝนแล้วก็ลม แรงมาก เส้นทางธรรมชาติมากครับ สวยสวยสวยที่จังหวัดเลยนะครับมันจะมีเป็นรอยต่อ น้ำหนาว ของภูกระดึง นะครับ สวยสวย ยอดยอด
สวยไม่มีสายไฟเลยชอบอ่ะ
ถนนลอยฟ้าเหรอครับเขาเรียกนี่
ขนาด ขนาดเราไปไอ้อะไรนะ ไอ้น่านน่ะเดี๋ยวนี้มันยัง สายไฟไปหมด
นี่มาพักกันครับ ถนนลอยฟ้าครับ ที่ภูหลวง จอดพักที่ ร้านกาแฟอินซอง นี่คือภูหลวงเขาบอกพี่เขาบอกภูหลวง ฝั่งนู้นคือภูกระดึง สวยงามมาก ดูวิวครับ
อยากไปลงไปตั้งแต่เริ่ม
อ่า
มีสิปวดท้อง
ตามหาหมวกกันน็อกครับ
สำนักงานจัดหางานครับ
เอ้าใครเจอมารับรางวัล
สำนักงานจัดหางาน
อยู่นี่ละไอ้ตรงหุบเนี่ยเอา
เอ้า เลยก็มาเจอ
โอ้มันก็ลึกเติบ
เนี่ยต่อยไปฉีดตรงนั้นเดี๋ยวดินก็ถล่มใส่เขาหรอก เดี๋ยวน้ำก็ท่วมไปลงไปข้างล่าง
ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกพรุ่งนี้จะขี่ยังไงไม่มีหมวก
เบิร์ดเดย์พี่กู้กู้
ลองหาดูลองหาดูตรงนี้แหละตรงกลางนี่แหละตรงป่าเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระเด็นไปทางขวาเหรอ
จอดรถรถล้มครับแล้วหมวกกันน็อกกิ้งลง
แหม ยังกับตามล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเว้ย
เจอแล้วครับหมวกกันน็อก
นบนบนบไปไปฝั่งนู้นหาถุงมือพี่พี่เบสด้วย
เฮ้ยถุงมือเบสหายด้วยเว้ย
อย่างลึก รถรถจอดตรงนี้ <laughs> กิ้งลงไปข้างล่าง โอ้ย
พี่เบสอยู่แถวไหนพี่
เห็นยังเห็นยังไหน
จะปิวเหรอ
ไหนบอกกันนอกชุมนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยก๊อฟเอ้ย ไอ้นบนี่ว่า
ไหนโอ้
ว่า เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นลงไปอยากให้ลงน้ำซื่อ
เออ
เออเนาะ
บักเป่งบักเป่งมาโอ้ยมันไปเลียนลงเว้ย เลียนจากสามรอบไปเขาอ่ะ แถวภูหลวงครับ บรรยากาศดีมากที่นี่หนาวมากเลยครับหกองศา ด้านหน้าคือภูหลวงนะครับ เส้นทางนี้สวยมากๆเลยประเทศสยามเรา ดูเส้นทางเลยครับ ขวามือครับ รีสอร์ทห้าดาวครับ คืนที่สองนอนที่ Access Azure Hotel Village มันไม่นำเลย
กินง่ายจริง
ไม่ไหวแล้ว
เนินเนินสุดท้ายแกถอดใจไหมนึกว่ามันจะลื่นเลย
ขี่เรื่องให้เฮียต่อยขี่ขี่ขึ้นเองเหรอ
ขึ้นเอง
ไม่รู้
หาขี่ขึ้นเอง
ยาว